สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
พบกับผมและพี่บินบรรลือฤทธิ์นะครับมาอยู่คู่กันอย่างนี้แน่นอนที่สุดครับเราจะต้องมีเรื่องราวดีๆครับสิ่งดีๆที่จะมอบให้กับสังคมอย่างแน่นอนโดยเฉพาะอย่างยิ่งหากคุณหรือคุณมีญาติที่เป็นโรคเบาหวานครับ
ครับ วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญของเราอย่างมากนะครับคุณลุงกับคุณป้าคุณลุงเนี่ยเป็นโรคเบาหวาน
ครับ
ถ้าพูดถึงเกี่ยวกับความหนักนี่โอ้โหหนักมากๆจริงๆครับแต่วันนี้คุณลุงยอมสละเวลามาพูดคุยในรายการของเราว่าโรคเบาหวานนั้นมันน่ากลัวขนาดไหนครับผม
ใช่ครับและหลังที่เราได้ฟังเรื่องราวนะครับที่มาที่ไปของโรคเบาหวานการรักษาแล้วเราสองคนครับก็มีทางออกที่อาจจะเป็นทางเลือกให้กับคุณลุงและทุกๆคนที่เป็นโรคเบาหวานกันครับ
เคสนี้ผมไปเจอตอนที่ผมลงไปในที่ชุมชนนะครับแถวหมู่บ้านพระปิ่นสามนะครับแถวนนทบุรี
หมู่บ้านพระปิ่นสาม
นะครับวันนั้นผมไปนะครับก็ไปเจอสภาพ ของคุณลุงบุญเสริมเนี่ยอยู่ในสภาพที่แบบโอ้โห น่าสงสารมากครับนะครับ ถ้าถอดถุงเท้ามาดูนะตอนนี้นะครับทั้งปลายนิ้วปลายเท้าแล้วก็แผลนะครับแล้วก็เท้านี่ผิดรูปนะครับตามเนื้อตามตัวมีแต่รอยแผลที่เกาและคันซึ่งอาจจะมาเกิดจากเรื่องเกี่ยวกับเบาหวาน
ตอนที่พบว่าตัวเองเป็นเบาหวานเนี่ยไปรู้ได้ยังไงมันเกิดอะไรขึ้นครับ
เป็นแผลค่ะ เป็นแผลเป็นฝีฝักบัว แล้วก็เป็นแผลฟ้าฟ้าแล้วฟ้าอีก มันไม่หายจ้ะเนื้อไม่เต็ม แล้วก็หมอก็ไปตรวจเลือดเจอ เป็นเยอะมาก แล้วก็น้ำตาลขึ้นสองร้อยฝ่าก็รู้ว่าเป็นเบาหวาน ก็รักษาตัวมาเรื่อย
เอ๊ะคุณป้าครับตอนที่คุณลุงเป็นแผลนู่นแผลนี่จะยันเนี่ยไม่ได้เอะใจเลยเหรอว่า
เปล่าค่ะ
แล้วคุณป้าคิดว่าเกิดจากอะไร
คิดว่าไปเก็บของเก่าแล้วสกปรก
อ๋อ
อ่าคิด
อืม
สกปรก
ว่าเราสกปรกไปเก็บของแล้วมันเลอะเทอะแขนตา
ตุ่มขึ้นแผลขึ้นใช่ไหมฮะ
จ้าจ้า คิดว่าติดเชื้อจากของเก่า แต่เปล่าจะเป็นจาก จากเรากินอยู่ไม่ดี ไม่ไม่ดูแลรักษาตัวเอง น้ำตาลมันขึ้น ก็เลยเป็นเบาหวาน กินข้าวเยอะ
ครับ
อืม
กินข้าวเป็นหลัก เพราะเราไม่ค่อยมีอะไรกินกินแต่ข้าว
แล้วตอนที่คุณหมอบอกว่า คุณลุงเป็นเบาหวานนี่ รู้สึกตอนนั้นเป็นไงบ้างครับ
ตอนนั้นเป็นเยอะจะเป็นจนจนลุงเดินไม่ได้ ตักข้าวกินเองไม่ได้ รู้สึกว่า ไม่มีอะไรเหลือแล้วจ้ะ
ก็คือเราไม่รู้ล่วงหน้ามาก่อนเลยว่าว่าเป็นเบาหวาน
ไม่รู้จ้ะ ไม่รู้จ้ะ
พอรู้ปั๊บ
ครับ
ทรุดหนักเลย
ทรุดเลยจ้ะ
ซึ่งซึ่งอันนี้เป็นเรื่องจริงครับพี่บินครับ เพราะว่าจริงๆองค์การอนามัยโลกเนี่ยเขาบอกว่าคนที่ป่วยเป็นเบาหวานเนี่ยจะมีอยู่ประมาณสัก สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่ทุกวันนี้ยังป่วยอยู่ทั่วโลกนะฮะแล้วไม่รู้ตัวว่าตัวเองเป็นเบาหวาน
อืม
นะฮะแล้วเรียกว่าผู้ใหญ่เนี่ยจะมีอัตราส่วนประมาณหนึ่งต่อสิบเอ็ดที่เป็นเบาหวานอยู่ตอนนี้เรียกเป็นโรคที่ที่น่ากลัวมากๆครับ
อันนี้ผมว่าน่ากลัวมาก ที่เป็นเบาหวานแล้วไม่รู้ตัวว่าเป็นเบาหวานเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าการดำเนินชีวิตของเราจะเป็นยังไงอ่ะกินเหมือนเดิม
นั่นไง ฮะ
ทุกอย่างตามสบายแต่มารู้อีกทีอย่างอย่างเนี้ยมารู้อีกทีหนักแล้ว
ครับ ครับ คุณลุงชีวิตเปลี่ยนยังไงหลังจากที่ตัวเองเนี่ยป่วยเป็นเบาหวาน
คือการเดิน
อืม
นะฮะการเดินการการนั่งการนอนนี่มันผิดไปหมด คือการที่เราเดินเดินไปดี ขาพับเฉยๆไม่มีแรงล้มเฉยๆ
อืม
อันนี้ฮะ เกี่ยวจากเส้นเกี่ยวจากขาเกี่ยวจากกระดูกมันเป็นไปหมด ปลายปลายขาปลายเท้านี่ชาหมดเลยนะฮะ
ครับ
เพราะว่าหนึ่งน้ำตาล เลือดเหนียวเลือดข้น
อืม
เขาเรียกลิ่มเลือดอะนะ
ครับครับครับ
ริ่มเลือด
มันลิ่มเลือดอะ
เหนียว
อืม
ที่มันเกิดขึ้นเพราะว่ามันเกิดจากเบาหวานเลยอะ
เหนียว ครับเกิดจากเบาหวานแล้วก็เลือดไม่ไปเลี้ยงปลายประสาทช่วงขาช่วงแขนนี่มันตึงหมด
ตึง
ชา
แล้วก็ชาหมดเลยครับ
ชาไม่มีความรู้สึก
ครับ
ไม่มีความรู้สึก
ตอนนี้เช้าตีห้าก็เตรียมหาอาหาร หกโมงก็ฉีดยา
ครับ
ฉีดยาก่อน แล้วก็อีกครึ่งชั่วโมงก็หาข้าวให้ทาน แล้วก็ทานยาหลังอาหาร
อืม
ก็แกก็ได้พัก เพราะว่าแกจะนั่งนานแกก็จะหน้ามืดเป็นลมประจำ
ครับ
เป็นลมทุกวัน แล้วก็บางทีก็ขับถ่ายอะไรช่วยตัวเองได้มั่งไม่ได้มั่ง ก็ต้องใส่แพมเพิร์สอยู่ตลอด
ครับ
ก็พอกลางวันก็ทานข้าว แล้วก็เย็นก็ฉีดยาเย็น ก่อนนอนก็กินยากินข้าว
อืม
ก็ ก็ดูแลอยู่อย่างเงี้ยทุกวันเป็นประจำ
ครับ
จ้ะ
คุณป้าไหวนะ
ไหวค่ะ ต้องไหว เพราะอยู่กันมาก็ต้องดูแลกัน
อืม
ครับ
จ้ะ
น้องเต้ผมว่ากรณีอย่างคุณลุงคุณป้าเนี่ยก็คือเรามาเห็นเนี่ย
ครับ
ก็ถือว่าช่วงที่แย่
ครับ
หนักๆจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นคุณลุงคุณป้าเนี่ยต้องอยู่ในการดูแลที่ไม่ให้มันหนักไปกว่านี้
ใช่ฮะ
นะฮะต่อให้อาจจะคงที่เพราะเบาหวานเนี่ยพอเกิดขึ้นแล้วเนี่ย
จ้ะ
มารักษาไม่ไม่หาย
ใช่ครับ
นะต่อให้มียาดียังไงก็รักษาไม่หายแต่
จ้ะ
นะครับเราจะประคองให้อยู่อย่างนี้ไม่ให้หนักไปกว่าเดิม
จ้ะ
ให้สุขภาพหรือว่าแผลหรืออะไรต่างเนี่ยดีขึ้น
จ้ะ
นะครับคุณลุงป้ารับรองว่าสบายใจได้นะครับเบต้าเฮิร์บของเราเนี่ยเป็นอาหารเสริมที่ทำให้ แผลต่างๆหรือว่าเมื่อก่อนไม่มีแรงรู้สึกว่ามันเพลียรู้สึกอะไรแล้วลองแล้วจะดีขึ้นมากเลยครับ
ครับ
ครับ
ผมวันนี้ที่ผมมาเป็นพรีเซนเตอร์ของเบต้าเฮิร์บเนี่ย ผมได้คุยกับทางเจ้าของเบต้าเฮิร์บ
ครับพี่
และเป็นคำพูดที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมผมซึ้งใจและผมรู้สึกว่าเขาเขาจริงใจจริงจังมาก
ครับ
กับ คนที่เป็นเบาหวาน
อืม
เขาบอกว่า คุณบิน คุณบินเชื่อไหมว่า คนไทยทุกวันนี้ โรคเบาหวานเป็นเยอะมาก
ครับ
บางคนรู้ตัวบางคนไม่รู้ตัวบางคนรู้แล้วก็หนักไม่สามารถที่จะ ดูแลตัวเองได้
ครับ
การทำอาหารเสริมตัวนี้ออกมาเนี่ยผมไม่ใช่ผมมาทำธุรกิจเพื่อจะเอาโอ้โหเอาเงินมาแล้วก็คือไม่สนใจไม่ได้ดูแลผู้ป่วย ก็ขายขายไปงั้นแต่เขาบอกว่า เราจะซ้ำเติมเขาทำไม
ครับ
ในเมื่อเขาเป็นโรคอย่างนี้อยู่แล้ว
อือฮึ
เราต้องจริงใจกับเขาเราต้องไม่หลอกลวงเราต้องดูแลเขาไปตลอด
ครับ
อันนี้ผมถือว่าสำคัญมากนะครับเราไม่ใช่มาทำธุรกิจกับเฉพาะอย่างนี้ดูแลมีความจริงใจไม่หลอกลวง
นะ ครับ
ผมก็เลยว่าเออเฮ้ยดีและอย่างถ้า พี่บินลงพื้นที่ไปชุมชนที่ไหน
ครับ
พี่เห็นเคสต่างๆตามชุมชนว่าเป็นโรคเบาหวานหนักหรือเบาไงเรามอบเบต้าเฮิร์บอาหารเสริมเนี่ยไปดูแลคนป่วยตามชุมชนที่ผมลงไป
สุดยอดพี่
ผมก็เลยว่าโหนี่การทำสิ่งดีๆให้กับสังคมจริงๆช่วยเหลือสังคมจริงไม่ใช่แต่ เอาแต่ผลประโยชน์
ครับ
แต่นี่ถือว่าสุดยอดผมจะโอ้โหมั่นใจมากว่า แต่ละชุมชนที่ผมจะไปแต่นี้ผมมีเบต้าเฮิร์บเนี่ยเป็นกำลังสำคัญของผมเลย
ครับนะเพราะฉะนั้นคือผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่มีอย.รับประกันนะครับของดีรับประกันโดยคนดีๆอย่างพี่บินไหนๆก็ไหนๆแล้วช่วยเล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งดีไหมให้พี่บินว่าว่าแต่ละกล่องแต่ละเม็ดในเบต้าเฮิร์บเนี่ยมันมีอะไรบ้างครับ
ครับผม โอ้โหนี่ถ้าเกิดเราไม่พูดถึงนี่แย่มากเลยครับผม
ครับ
ส่วนประกอบนะครับอันดับแรกที่สำคัญเลยก็คือเรามีโสมกินเซ็งนะครับ
ครับ อือฮึ
เราสั่งตรงมาจากอเมริกาเลยนะครับนะเป็นโสมที่เขาเรียกคุณภาพดีเยี่ยมของโลกเลยก็ว่าได้นะครับ
เขาบอกเป็นโสมเย็น
โสมเย็นโสมตัวนี้นะครับเมื่อทานเข้าไปแล้วเนี่ย
อ่า
จะเป็นการเรียกว่าเข้าไปลดคอเลสเตอรอลในเส้นเลือด
ครับ
นะครับทำให้ไม่มีไขมันอุดตันนะครับแล้วตัวที่สองก็คือน้ำมันตับปลาโอเมก้าสาม
ครับ อืม
ทำให้ลดความดันในเส้นเลือด
ครับ
เนี่ยถ้าถ้าไม่มีไขมันอุดตันในเส้นเลือดไม่มีความดันก็ถือว่าร่างกายดีแต่ตัวที่สามครับ ตัวนี้ครับ เขาเรียกว่ามะระขี้นก
อืม
มะระขี้นกนี่คนไทยรู้จักดี
ขมปีเลย
ขมปีนไอ้ขมเนี่ยดีมากครับ
ขอบคุณมาก
ครับ
มันไปช่วยลดน้ำตาลในเลือด
อ่า
ตรงนี้ถ้าเราไม่มีน้ำตาลในเลือดเบาหวานอย่าเข้ามาใกล้นะครับไม่มีทางเข้ามาใกล้ได้และที่พิเศษสุดอีกตัวหนึ่งก็คือ
ครับ
การสกัดจากรังผึ้ง
สารสกัดจากรังผึ้ง
สารสกัดจากรังผึ้งเนี่ยตัวสุดยอดมากตัวนี้จะไปต้าน
อืม
การอักเสบของร่างกาย
อ่า
ทำให้ไปสมานแผลที่เกิดจากการที่เราเกาและเป็นแผลที่หายากตัวนี้จะเข้าไปเลยครับทำให้ร่างกายหรือแผลเราเนี่ยเริ่มดีขึ้นแห้งขึ้นและสมานเป็นเป็นเนื้อที่ดีนะครับเนื้อที่ร้ายมันก็ค่อยๆหลุดไปแห้งไปนะครับแล้วที่สำคัญคือไม่มีลิ่มเลือด
ครับ อ่า
นะตัวนี้สำคัญมากคุณลุงคุณป้ามั่นใจได้เลยครับว่าเบต้าเฮิร์บอาหารเสริมตัวนี้ถ้าคุณลุงคุณป้าได้รับการดูแลจากเจ้าของบริษัทนี้นะครับรับรองชีวิตของคุณป้าจะดีขึ้นต่อจากนี้ไปเลยครับผมมั่นใจเลย
ครับ
จ้ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับผม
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 ป้าแล้วเจ้าของเบต้าเฮิร์บเนี่ยเขาบอกว่า ที่ป้ามาออกรายการตรงนี้แล้วเนี่ย
จ้ะ
เขาจะขอมอบเงินสดๆให้อีกต่างหากคุณป้าจะรังเกียจไหม
ไม่รังเกียจ
คุณป้าครับขอร้องนะครับอย่ารังเกียจเลยนะครับ
ขอบพระคุณจ้ะ ไม่รังเกียจค่ะ
ครับ
รับเถอะครับอย่ารังเกียจเลยครับรับ
ขอบพระคุณมาก ขอบพระคุณค่ะ
รับเถอะครับ
นะฮะจะมีผู้ป่วยจำนวนมากคุณป้านะเดี๋ยวคุณป้ามองไปตรงกล้องกลางนะมีผู้ป่วยจำนวนมากที่ตอนนี้เจอเบาหวาน
จ้ะ จ้ะ
ชีวิตกำลังจะเปลี่ยนไปในทางที่แย่ลง
จ้ะ
อยากจะพูดอะไรเป็นการให้กำลังใจกับเพื่อนร่วมโรคตรงนี้ทั้งคุณลุงคุณป้า
คือ คือคือเริ่มเริ่มแรกก็จะบอกว่าอย่าประมาทว่าพ่อแม่ไม่ได้เป็นเบาหวานแล้วตัวเองจะไม่ได้เป็น มันจะเป็นเพราะว่าเราจะกินอยู่อาหารเนี่ยไม่ ไม่ ไม่ คือกินแล้วมันไปสะสมเป็นแป้งเป็นน้ำตาลให้ ให้เราเป็นเบาหวาน เพราะมันเกิดจากการกินของเรามากกว่ากรรมพันธุ์
ครับ
จ้ะ
ครับ คนเราเนี่ยที่กินทุกวันนี้คือประมาทครับ ไม่นึกว่าเรากินเข้าไปแล้วเนี่ยสิ่งอันตรายต่อไปวันข้างหน้านี้เราไม่รู้ เรากินเข้าไปเข้าไปสะสมมากๆเนี่ย มันเกิด ผลย้อนหลัง
ทำร้ายทำร้ายตัวเรา
ครับมาทำร้ายตัวเราเนี่ยโดยที่เราไม่รู้แล้วว่ากินเข้าไปแล้วเนี่ยต่อไปเราจะเป็นอะไรพอไปรู้อีกทีกลายเป็นเบาหวานแล้วเรารักษาไม่หายครับโรคนี้
รักษาไม่ได้
ครับรักษาไม่ได้ครับ
อืม
จ้ะ
ถ้าวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับ โทรเข้ามาในรายการนะฮะ สามสิบสายแรก
ครับพี่บิน
นะครับวันนี้เรามีโปรโมชั่นถูกมาก
ครับ
คืออยากจะดูแลกันให้ยาวๆนานๆเลย
นะฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นโทรเข้ามาเลยครับเพื่อร่างกายของเราเพื่อสุขภาพของเรานะครับใครที่เป็นเบาหวานใครที่กำลังจะเริ่มเป็นหรือไม่เป็นก็สามารถทานได้
ครับ ครับ
ครับผม
หนึ่งกล่องมีสามสิบเม็ดนะฮะแต่ละวันเนี่ยให้ทานเช้าเม็ดหนึ่งเย็นเม็ดหนึ่งนะฮะวันนี้ผมดีใจแทนคุณลุงบุญเสริมและคุณป้าสุนีมากๆนะครับที่ได้อาหารเสริมผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างเบต้าเฮิร์บนะครับที่รับรองโดยคนดีๆอย่างพี่บินบรรลือฤทธิ์นะฮะ
สามสิบเม็ดครับ เย็นเม็ดหนึ่ง ครับ
ก็ขออนุญาตมอบให้เพื่อดูแลคุณลุงคุณป้านะครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากครับผม
แล้วก็ฝากท่านผู้ชมไว้ด้วยนะครับว่า เราต้องดูแลรักษาตัวเองให้ดีนะครับอย่าปล่อยให้ มีการเจ็บป่วยหรือว่าหนักหนาสาหัสแล้วนะครับเราเพิ่งมารักษามันบางทีมันจะสายเกินไปนะก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ
ครับและทั้งหมดนี้ก็คือ Betaherb ขอทำดีนะครับไว้โอกาสหน้านะครับเราจะนำเรื่องราวนะครับของคนจริงๆที่เรียกว่าป่วยด้วยโรคเบาหวานจริงๆนะครับและให้พวกเขานั้นได้มาพบกับ Betaherb ครับอาหารเสริมผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับโดยพี่บินบรรลือฤทธิ์นะฮะพรีเซนเตอร์คนเก่งของเรานะครับยังไงวันนี้ก็ขอบคุณทั้งสองท่านมากนะครับที่มาออกรายการขอบคุณ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับ
คุณลุงป้าครับ
ครับ
ครับผมเราสี่คน
ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
โรคเบาหวานเนี่ยถ้าใครเป็นแล้วก็ต้องรีบรักษาแต่เนิ่นๆผมขอแนะนำครับเบต้าเฮิร์บซึ่งมีส่วนผสมจากธรรมชาติปลอดภัยท่านใดสนใจนะครับติดต่อผู้เชี่ยวชาญเบต้าเฮิร์บทั่วประเทศถ้าของไม่ดีจริงผมไม่กล้าแนะนำหรอกครับ เบต้าเฮิร์บขอเป็นผู้ที่ดูแลคุณนะครับ